เลขบัญชีไหนนะครับเหมาะกับการทำธุรกิจนะครับก็คืออย่างนี้เลย นะวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังกันเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คืออย่างนี้เลยนะครับไปดูกันเลยนะครับ เลขบัญชีไหนเหมาะกับการทำธุรกิจนะครับ ก็คืออย่างนี้เลยนะครับ ก็คือว่าเลขบัญชีนะครับที่เหมาะกับการทำธุรกิจนี้นะครับ ก็คือเลข1เลข5เลข9นะก็คืออย่างนี้เลยนะ เลข1ก็คือนะครับเหมาะกับการทำธุรกิจนะครับ ก็คือใช้รับเงินตลอดไปนะครับก็คือมันจะเป็นแบบนี้กันเลย อย่างเช่น101นะ101นะครับอันนี้ก็คือเหมาะกับการทำธุรกิจแน่นอน นะโอเคปะ109เหมาะกับการทำธุรกิจนะครับโอเคปะเจริญรุ่งเรืองอันนี้เจริญค้าขายก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคปะ ก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะ แล้วก็อีกต่อหนึ่งครับ159นะครับเหมาะกับการทำธุรกิจนะครับเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ค้าขาย แล้วก็เงินไม่ไหลออกแน่นอนนะครับโอเคปะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเงินก็จะเข้าตลอด นะครับก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับ แล้วก็มาดูตัวต่อไปครับก็คือเลข2นะครับเลข2ก็คือ201นะครับ200นะครับ เลข200ก็คืออย่างนี้เลยนะ เลขบัญชีที่ เลขบัญชีที่สวยกว่านะครับเลขบัญชีที่ไม่สวยเท่าไหร่ นะโอเคปะ เลขบัญชีที่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ใช้ไปเถอะเนาะก็ บวกกับการทำเงินแล้วนะเอาไว้รับเงินโอนเงินต่างๆนะทำบุญบริจาคนะ เงินไหลเข้าไว้ชำระหนี้ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคปะ โอเคปะก็จะประมาณนี้กันเลย นะครับ200นะเอาไว้รับเงิน250นะ200กับ201นะครับ201กับ202เอาไว้รับเงินนะโอเคปะ เอาไว้รับเงินเทไหลออกเทไหลมา ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือว่า เลขบัญชีนะครับเลขบัญชีของทุกคนเนี่ยต้องไปดูที่สมุดบัญชีเพื่อนสมุดบัญชีพ่อแม่ ไปเปิดดูก็แล้วกันนะครับโอเคปะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะ หรือเปิดบัญชีหรือเปิดสมุดบัญชีของตัวเองดู ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีค้าขายแน่นอนนะครับ อ่ะผมขออนุญาตไม่พูดถึงตัว1ถึง2ก็แล้วกัน นะมาพูดถึงขอตัวเลข3นะ309นะครับ309เอาไว้รับเงินอะไร นะเอาไว้รับเงินจาก YouTube นะครับเอาไว้รับเงินจาก YouTube ให้แนะนำว่าเปิดเลขนี้เลย นะเลขนี้มันจะค่อนข้างจะสวย นะ371นะโอเคปะ371ก็ค่อนข้างจะสวยแต่ว่า อันนี้ไม่รู้ว่าจะเลขไหนก็แล้วกันนะครับโอเคปะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ แล้วก็เลขบัญชีเลข4นะครับ เลข4เลข4ก็คือเลขบัญชีที่ เงินสะพัดเข้านะครับโอเคปะก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ เอาไว้รับเงินเวลา ถอนเงินเข้าอันนี้ไม่เหมาะกับการเอามาออมเงินนะครับโอเคปะก็จะประมาณนี้กันเลยถอนเข้าถอนออกทุกวันทุกวันก็โดนภาษีเยอะ นะโอเคปะ เลข5จะเหมาะกับการออมเงินนะครับแต่ว่า อันนี้ไม่รู้ว่าจะถอนออกไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับโอเคปะ เลข9คืออันนี้เก็บเงิน นะครับแนะนำว่าเปิดเลขนี้ไปเลย นะครับโอเคปะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับก็มาพูดไว้เพียงนี้ครับอันนี้ก็คือให้เปิดเลข1ถึงเลข9นะ ให้เปิดเลข1ถึง ให้เปิดเลข5ถึงเลข9นะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้กันเลยนะ1ถึง5 1ถึง5ถึง9นะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ